ไปต่อกันที่เชียงใหม่หน่อยนะคะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยจะเข้าจับกุมค่ะ มีหนุ่มสาวเข้ามาตั้งวงกันนะคะ ดื่มเหล้าเสียงดังเลย ก็กลายเป็นว่าถูกด่ากลับนะคะ ถูกแบบแม่ตำหนิหรือว่าด่าทอเยอะเลยล่ะค่ะ
มึงมึงไปถามสังคมเขาดิว่าคือตอนนี้เขามีปัญหาใคร มึงไปจับเขาไหม
เขามีปัญหากับตำรวจกันทั้งนั้นแหละ
อ่าเขามีปัญหาใคร ตอนนี้เขามีปัญหาใคร มึงทำงานตรงนั้นบ้างไหมฮะ มึงทำงานตรงนั้นไหมมึงทำงานฮะมึงทำหน้าที่มึงจริงไหมฮะ
เอาเป็นว่าพวกพี่ชื่ออะไรกันดีกว่าที่จะมาแจ้งพวกเราอะ
ฮะเอาเอาเอาดูบัตรมึง
ไม่
จริงดิ
อยากอยากดูบัตรพวกพี่ก่อน
อ่า เนี่ยเนี่ยที่ทำเนี่ยนะ มึงมึงมึงไม่ได้มึงดูดูสายตามึงกลัวกูกลัวมึงไหมเนี่ยฮะ
เอออ้าวนี่เป็นคลิปเหตุการณ์นะคะ ขณะที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ค่ะ คือดาบตำรวจมงคลเสมอเชื้อ และดาบตำรวจนิติศักดิ์บุญโต ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองเชียงใหม่ เข้าเจรจากับกลุ่มชายหญิงประมาณ เจ็ดถึงแปด คนกำลังนั่งมั่วสุมล้อมวงกินเหล้าขาวเปิดเพลงเสียงดัง ตรงไหน ตรงข้ามอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะ ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยไลฟ์ Facebook เลยนะคะส่วนผู้ชายที่สวมเสื้อยืดสีดำเนี่ยแสดงพฤติกรรมตะโกนด่าทอตำรวจทั้งสองนาย พยายามจะเข้าไปทำร้ายตำรวจด้วย แจกของลับให้ตำรวจด้วย
โอ้โฮ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยคืนวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องวิทยุแจ้งขอกำลังเสริม ก่อนที่จะจับกุมตัวนายพึ่งบุญใจเย็นอายุ สามสิบห้า ปี เป็นชาวอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ไปโรงพัก แล้วก็แจ้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ตอนนี้เจ้าตัวยังอยู่ในห้องขังโรงพักอยู่เลย ในขณะที่ดาบตำรวจมงคลและดาบตำรวจนิติศักดิ์ค่ะเปิดใจนะคะแล้วก็เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุก็ขี่รถออกตรวจตามปกติ ไปเจอกลุ่มไปเจอกลุ่มนี้นั่นแหละ ตั้งวงดื่มเหล้าเสียงดังไม่สวมแมสด้วย จอดรถลงไปว่ากล่าวตักเตือน ขอให้ทุกคนเนี่ยแยกย้ายกลับบ้าน แต่กลายเป็นว่าสร้างความไม่พอใจให้คนกลุ่มนี้ ดาบมงคลบอกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกด่าแต่ก็ไม่ท้อเพราะมันเป็นหน้าที่ค่ะ
ปกติเราก็ตักเตือนให้เลิกปฏิบัติอย่างเงี้ยครับ แต่ คนนี้แกไม่ยอมนะคล้ายๆพูดแบบในคลิปอะครับ พูดจาดูถูกเจ้างานตำรวจเป็นขี้ข้าเผด็จการอะไรบ้างครับอย่างเงี้ย คล้ายๆเอาการเมืองมาแทรกอย่าเอาการเมืองมาเกี่ยวข้องนะครับ ให้รู้จักแยกแยะ
ดาบตำรวจนิติศักดิ์นะคะ ตำรวจอีกนายที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตำรวจทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้ว ทุกวันนี้ก็พยายามพูดคุยทำความเข้าใจกับประชาชนในกรณีที่พบการมั่วสุมแบบนี้ ทีนี้บางคนเนี่ยพอกินเหล้าเข้าไปปั๊บก็ตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยแค่ขอความร่วมมือเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุยแล้วไม่รู้เรื่องก็ต้องจับดำเนินคดี สำหรับนายพึ่งบุญนะคะผู้ชายในคลิปเนี่ยตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานแล้วก็เตรียมจะแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดื่มสุรานะคะในที่ห้ามดื่มแล้วก็ฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อด้วยส่วนคนอื่นๆอีกเจ็ดคนเนี่ยตำรวจก็ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไปก็คือใจดีมากอ่ะ
อืม ตำรวจไทยใจดีมากแล้ว
ใช
ใจด
ฮะเรื่องพวกนี้
่
ใจดี
จริงๆเจอแล้วล็อกได้เลยนะ
ใช่ พึ่งบุญตอนนี้ต้องพึ่งบุญเยอะๆแล้วล่ะพึ่งบุญ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นะฮะ
เออ
เออนะตอนนี้ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ได้มีเรื่องอะไรก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเขาต้องย้ายเข้ามาในพื้นที่ที่มีเรื่องนะเออเขาก็ทำหน้าที่ในพื้นที่ของเขานั่นแหละ
อืม ใช่ เออ ใช่ใช่
กับเรื่องทุกเรื่องนะครับ สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ